แล้วนี่เป็นตัวอย่างหลายคนเนี่ยพอบอกว่า ดูข่าวศรีลังกานะดูหนังดูละครแล้วย้อนมาดู
ค่ะ
ตัวเองดูบ้านเรา เองเนี่ย ก็เคยอยู่ในวังวนของการเมืองแบบครอบครัวมายาวนานนะครับ ฝั่งหนึ่งพยายามจะโจมตี ผู้นำยุคนี้ว่า วางแผนสืบทอดอำนาจนะแต่จริงๆแล้วหารู้ไม่ว่าการเมืองไทยนั้นมันมีการสืบทอดอำนาจกันมา ก่อนหน้านี้แล้วก่อนหน้าที่คสช.จะมาแล้วนะครับเอาตั้งแต่สมัยคุณทักษิณเลยเนี่ยนะครับคุณทักษิณนะพอถูกยึดอำนาจไปนะครับก็พยายามกลับมามีอำนาจทางการเมืองใหม่ นะก็ ตั้งพรรคการเมืองของตัวเองใช่ไหมมีคนที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีมีคนในเครือญาติตระกูลตัวเองมาเป็นนายกรัฐมนตรีมาเป็นรัฐบาลอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับตั้งคุณทักษิณมาเป็นคุณสมัครคุณสมชายนะน้องเขยคุณยิ่งลักษณ์ น้องสาวตัวเองนะครับแล้วในยุคนั้นเนี่ยการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการส่วนหนึ่งตำแหน่งใหญ่ๆก็ล้วนแล้วแต่เป็น
ค่ะ
คนที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับ อยู่ในเครือข่ายวงวานแทบทั้งสิ้นเลยนะนี่ล่าสุดเนี่ยส่งลูกสาวตัวเองมาเป็นหัวหน้าครอบครัวในพรรคการเมืองหนึ่งด้วยนะครับ
อืมค่ะ
นี่ก็เลยบอกโอ้นี่นะมัน จุดจบมันจะเป็นยังไงเราก็ ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นเรื่องอนาคตแต่ว่านี่คือบทเรียนที่จะต้องศึกษากันนะฮะ
ค่ะคือเขาบอกว่าถ้าจะถอดบทเรียนของความล้มเหลวของศรีลังกาในขณะนี้เนี่ยนะคะมีคนวิเคราะห์ไปแบบนี้คือก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเนี่ยศรีลังกาเนี่ยเคยถูกยกย่องว่าเป็นแบบอย่างในการ เศรษฐกิจของประเทศที่กำลังพัฒนาแต่ว่ามาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเจอปัญหาหลายอย่างที่บอกไปนี่นะคะทั้งเรื่องของข้าวของแพงราคา เงินเฟ้อนะคะเรื่องของพลังงานประชาชนไม่มีไฟฟ้าใช้เขาบอกว่าตั้งแต่ ศรีลังกาเจอวิกฤตในประเทศอย่างหนักหน่วงเนี่ยแต่ว่าก่อนหน้านั้น รัฐบาลศรีลังกาเลือกที่จะปฏิเสธการเจรจากับ IMF ค่ะขณะที่ผู้นำฝ่ายค้านและผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินการคลังในศรีลังกาเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งแก้วิกฤตในครั้งนี้แต่รัฐบาลไม่ยอมเจรจากับ IMF ตอนนั้นบอกว่าเขาหวังอย่างเดียวคือให้การท่องเที่ยวของประเทศเนี่ยกลับคืนมา
ครับ
และก็อัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศฟื้นตัวตามกาลเวลาคือไม่ทำอะไรอะรอเวลาเพราะว่ามันเจอสถานการณ์โควิดนะคะเขาก็เลยไม่ทำอะไรจนในที่สุดเนี่ยเมื่อรัฐบาล ลืมตาขึ้นมาถึงได้รู้ว่าตายแล้วตอนนี้ประเทศวิกฤตแล้วมันเกินกว่าที่จะแก้ไขได้แล้วจึงเริ่มเดินหน้าเจรจากับ IMF พร้อมกับขอความช่วยเหลือจากนานาชาติอย่างมหาอำนาจจากจีนจากอินเดียนะคะที่ จะขอความช่วยเหลือจากในส่วนนี้ค่ะเพียงแต่ว่าในพอลืมตาขึ้นมารับรู้เนี่ยตอนนั้นมันเลยมันเกินที่จะแก้ไขแล้ว
สายเกินแก้แล้ว อันนี้ชัดเจนเลยนะครับเมื่อดูบ้านเราณขณะนี้เราจะเห็นได้ว่ารัฐบาลเองเนี่ยพยายามที่จะไม่อยู่กับการพึ่งพาเรื่องการท่องเที่ยว แต่เพียงอย่างเดียวคือท่องเที่ยวเป็นรายได้หลักของเราวันก่อนที่นายกรัฐมนตรีออกคลิปมาเนี่ย3แกนหลักเนี่ยนะอันนี้คือสิ่งที่ชี้เห็นว่าเรากำลังพยายาม ก้าวขาไปในยังอุตสาหกรรมต่างๆเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นหลักประกันว่าสมมติเกิดวิกฤตแบบโควิดขึ้นมาแบบนี้นะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวมาไม่ได้
ค่ะ
เรายังมีเครื่องยนต์ตัวอื่นๆนะเรามี
อืม
EEC
ค่ะ
เรามีอุตสาหกรรมรถยนต์เรามีเรื่องรถไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ย เป็นตัวผลักดันได้คือศรีลังกาเนี่ยหลายคนจะนึกภาพเวลาพูดถึงศรีลังกาคุณจะนึกถึงอะไรนึกถึงชาซีลอนใช่ไหมแล้วก็การท่องเที่ยวเป็นประเทศที่สวยงามอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าไอการพัฒนาด้านอื่นๆเนี่ยหลายประเทศที่มีปัญหาคือไอการพัฒนาอื่นๆการ ขีดความสามารถในการแข่งขันด้านอื่นๆเนี่ยไม่ได้ทำไม่ได้สร้างเอาไว้ก่อน
อืม
พอมันเกิดวิกฤตขึ้นมาปุ๊บท่องเที่ยวมันไปไม่ได้
ค่ะ
จบเลย
จบค่ะไม่มีใครคาดคิดนะว่าโควิดมันจะมาแล้วก็จะเกิดผลกระทบกับเรื่องของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวขนาดนี้เพราะฉะนั้นจึงต้องหาเตรียมแผนการที่จะรองรับกับวิกฤตเอาไว้ด้วยในอนาคตนะคะ
นะ